สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตปลื้มปริ่มเต็มอิ่มกันมาก ๆสำหรับความน่ารักของสี่สาว BLACKPINK ในงาน fansign ที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะ LISA ที่ในครั้งนี้เธอสร้างความสุขกระจายไปทั่วโลก ให้กับแฟน ๆ ที่ได้เห็นรอยยิ้มของเธอ LISA เธอมาในลุคน่ารักสดใส มองยังไงยังไงก็ไม่เกิน3ขวบ เธอใส่เสื้อยีนแขนสั้นลายดอกไม้เอวลอย จับคู่กับกางเกงยีนขาสั้นลายเดียวกัน รองเท้าที่เธอสวมใส่ในวันนี้มองยังไงก็ละม้ายคล้ายคลึงกับรองเท้านักเรียนญี่ปุ่นนะคะ บวกกับการใส่ถุงเท้าสีขาวด้วย ก็ยิ่งน่ารักมากๆ LISA เธอทำผมมัดแกละสองข้าง ซึ่งผมสีดำของเธอเนี่ยช่วยทำให้ใบหน้าของเธอสว่างขึ้น แล้วก็มีออร่ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ผมม้าของเธอในวันนี้เนี่ยเปิดตรงกลางนิดหน่อย ก็ช่วยทำให้ LISA ดูเด็กลงไปอีก นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วเครื่องประดับที่ LISA สวมใส่ในวันนี้ก็ไม่ธรรมดาเลย เธอสวมใส่กำไลข้อมือของบุลการี แบรนด์เครื่องประดับสุดหรูระดับโลกที่เธอเป็น Global Brand Ambassador match กับแหวนน้องงูเซอร์เพนติ ที่ดู luxury แล้วก็มีสไตล์มากๆ วันนี้เธอใส่ต่างหูของ Swarovski แต่ที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างให้ความสนอกสนใจ คงหนีไม่พ้นสร้อยข้อมือสีเหลืองของ CELINE ที่เรียกได้ว่าขโมยซีนสุดๆ เพราะชาวเน็ตมากมายต่างเรียกสร้อยข้อมือเส้นนี้ว่าสายสิญจน์ของ CELINE สร้อยข้อมือที่มีดีไซน์เรียบหรูเส้นนี้ คือสร้อยข้อมือไทรอัมทองเหลืองเคลือบโรเดียม และโพลีเอสเตอร์สีเงิน ปราศจากนิกเกิลนะคะ ลายเซ็นสลักสามารถปรับความยาวได้ โดยใช้วิธีการสลักปม แน่นอนว่าพอสร้อยข้อมือเส้นนี้ พอเวลาได้ไปอยู่บนข้อมือของ LISA BLACKPINK ก็ได้รับความสนอกสนใจจากชาวเน็ตอย่างมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ที่ละม้ายคล้ายกับสายสิญจน์ของบ้านเรา แต่แอดมินอยากจะบอกว่าสร้อยข้อมือเส้นนี้ของ CELINE ราคาไม่ธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะราคาอยู่ที่ 340 ดอลลาร์ หรือว่าราวๆ 12,000 บาท ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกัน ก็จะมีสีออกชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองที่ LISA สวมใส่ในวันนี้นะคะ และเป็นจริงตามคาดสายมูต้องมา เพราะงานนี้เพียงแค่ LISA BLACKPINK เธอสวมใส่สร้อยข้อมือเส้นนี้ของ CELINE เพียงระยะเวลาแค่ 15 นาทีแรก หลังจากที่เธอปรากฏตัวขึ้น ก็สร้างพลังมหาศาล อิทธิพลที่ทรงพลังของ LISA ทำให้สร้อยข้อมือโซเอาอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะสีเหลืองซึ่งเป็นสีเดียวกันกับที่ LISA สวมใส่ นอกจากนี้สีอื่นๆ ก็ยังทยอยโซเอาตามไปติดๆอีกด้วยนะคะ ยิ่งกว่านั้นจากสถิติยังระบุว่าเพียง 15 นาทีที่ LISA เธอสวมใส่สร้อยข้อมือของ CELINE เส้นนี้ ก็สร้างมูลค่า ทำเงินให้แบรนด์ถึง 42 ล้านกันเลยทีเดียว และแน่นอนว่า LISA เนี่ยเธอขายของเก่งมากๆนะคะเพื่อนๆ LISA เธอโพสต์ภาพถ่ายรูป โดยเธอเนี่ย present สร้อยเส้นนี้ได้อย่างลงตัว ท่าทางของเธอเป็นธรรมชาติมากๆ เธอมักยกไม้ยกมืออยู่บ่อยครั้ง ทำให้เราได้เห็นสร้อยข้อมือของ CELINE อย่างชัดเจน และเธอก็ present สินค้าได้ออกมายอดเยี่ยมจริงๆอะนะคะ และไม่ใช่แค่สินค้าของ CELINE เท่านั้น เครื่องประดับสุดหรูของบุลการี LISA เธอก็ present ได้เป็นอย่างดีเช่นกัน มีหลายช่วงเวลาที่เธอยกมือให้เราได้เห็นเครื่องประดับที่เธอสวมใส่อย่างชัดเจน สมกับที่เธอเป็น Global Brand Ambassador ที่ขายของเก่งมากๆเลยนะคะ และงานนี้แอดมินเชื่อว่าทั้งเอดี้สลิมานของ CELINE และคุณ BABIN แห่งบุลการี ต้องยิ้มกันแก้มแทบปริอีกแน่ๆนะคะ และแอดมินก็หยิบยกข่าวคราวมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ